ฮะขมิ้นชันทำแบบนี้ก็ได้เหรอ ประหยัดเงินไปเป็นหมื่นเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้มีงานวิจัยของขมิ้นชันเนี่ยโผล่มาเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าผมจะมาพูดถึงประโยชน์ของมัน สาม เรื่อง เรื่องแรกก็คือมันแก้ปวดเข่าได้ดีสุดๆเลยครับ ตามงานวิจัยเนี่ยเขาเอาไปเทียบกับยาแก้ปวดไดโคลฟีแนกเลยนะครับ กลไกของมันก็คือมันจะไปลดสารก่ออักเสบเนาะ ซึ่งแก้ปวดเข่าได้ดีมาก ซึ่งอาจรวมไปถึงตัวหมอนรองกระดูกสันหลังที่เราปวดกลางหลังได้ด้วยนะครับ ส่วนวิธีการกินเนี่ยเราจะกินสักสองเม็ด สองถึงสาม เวลาแล้วแต่ความสะดวกนะครับ จะเป็นก่อนหรือว่าหลังอาหารก็ได้ กินไปเลย สาม เดือนก็ยังไม่มีผลอะไรเลยครับ การกินในระยะยาวเนี่ยจะทำให้อาการปวดเข่าดีขึ้นมากๆครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเสี่ยงโดนยากัดกระเพาะแล้วก็สารเคมีตกค้างในร่างกายด้วยครับ เรื่องที่สองนะครับ มันแก้กรดไหลย้อนแล้วก็โรคกระเพาะได้ดีมากเลย ตามงานวิจัยเนี่ยเขาเอาไปเทียบกับยาโอเมพราโซลครับ ซึ่งเป็นยาลดกรดนะเนาะ มันได้ผลดีมากๆเลยนะครับ กินเข้าไปสักชั่วโมงหนึ่งหรือว่าจริงๆสิบนาทีนะก็เห็นผลแล้วครับ การกินนะครับ กิน สอง เม็ด สาม เวลาก่อนหรือว่าหลังอาหารก็ได้ แล้วแต่เราจะสะดวกเช่นกัน เรื่องสุดท้ายนะครับ มันแก้ภูมิแพ้ได้ดีมากเลย ขมิ้นชันเนี่ยมันมีสารอาหารดีๆเยอะแยะเลย มีทั้งวิตามินแร่ธาตุ แล้วก็สารบางตัวที่จำเป็นเนี่ยกินเข้าไปแล้วภูมิคุ้มกันเราจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยครับ กิน สอง เม็ด สาม เวลาเช่นกัน กินไปสักเดือน สอง เดือนนะอาการภูมิแพ้ตอนเช้า คัดจมูกน้ำมูกไหลจะดีขึ้นอย่างชัดเจนครับสรุปนะครับขมิ้นชันเนี่ยโอ้เป็นพืชที่ถูกมากเลย แล้วก็แก้ได้ถึง สาม โรคเลยนะ จริงๆมันมีโรคอื่นอีก แต่ที่เราเน้นๆกันเนี่ยก็จะช่วยเรื่องปวดตามข้อได้ดี ช่วยเรื่องกระเพาะแล้วกรดไหลย้อนได้ดี แล้วก็ช่วยเรื่องภูมิแพ้ได้ดีนะครับ โอเค ถ้ากินไม่ถูกยังไงก็ทักกันมาใต้คอมเมนต์ก็ได้ เดี๋ยวผมจะแนะนำไปนะครับ ก็หายกันไวๆนะ หมอนนท์ไปก่อน สวัสดีครับ